สินค้าเพิ่งเข้าครับ หายไปสักสองอาทิตย์กว่าๆนะฮะ คันตกกุ้ง อ่านว่าอีกะหรือว่าไอกะ ไอกา ไอกาครับ Slimline นะฮะ มีทั้งหมด weight นะฮะ ระยะดีกว่า ระยะ หนึ่งสอง นะฮะ หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งแปด หนึ่งแปด นี่สังเกตโลโก้ครับ ตัวล่าสุดปรับเปลี่ยนโฉม weight คันดีกว่าเดิมนะฮะ ในราคาที่จับต้องได้ไม่แรง สามร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ สามร้อยเก้าสิบ บาททุก ทุก ทุกระยะนะ ต้องบอกว่าทุกระยะ เมตรสอง เมตรห้า เมตรแปด นี่ครับ สีตามที่เห็นนะฮะ มาใหม่ สีนี่ สีเทา สีเทาสวย ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหมือนแดงมะเหมี่ยวนะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ คุณไม้รออยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้แหละ คันที่มาใหม่คือ เมตรแปด อ่า ปรับเปลี่ยนรุ่นแต่ระยะเมตรสองเมตรห้า เราเคยรีวิวไปแล้ว คือก็จะบอกว่าไง รีเออเหมือนเดิม ตัวนั้นเหมือนเดิม แต่ตัวเนี้ยมันใหม่กว่า เมตรแปด ปรับเปลี่ยนคือตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรคุณไม้ เวทคัน action ของคันนะฮะ แล้วก็สี อ่า เดี๋ยวคุณไม้แกะให้ดู ปลายเท่าไหร่ มีระบุข้างกล่องไหม กล่องก็ไม่ได้ระบุอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกัน ตัวนั้นสีอะไรอ่ะแกะทั้งสองสีเลยคุณไม้ เดี๋ยวมาวางข้างกันเลย สีแดง แดงตามที่เห็นเหมือนในกล้องเลยครับ พื้นนี่คือสีขาวนะ ขาวแล้วก็แดง แดงอย่างนี้เลย ตูดกลมๆครับ ไม่มีรอย เขาเรียกว่าอะไร รอยหมุนน็อตนะฮะ ที่เอาเหรียญหมุนเอาไม่มีนะครับ ด้ามคือเจาะรูอย่างนี้ เจาะรูแบบนี้เลย เจาะรูครับ นี่นะครับ ตรงนี้มันเป็นกาวนะฮะ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่า น้ำยา เออ เดี๋ยวเช็ด เช็ดก็ออกนะครับ ตัวนี้ก็เช็ดก็ออกละนะครับ นะ สองสี อย่างที่เห็นนะ มาด้านนี้แสงสวยๆเลย สีแดงและสีเทานะฮะ ดูครับ ระยะเมตรแปดนะครับ เนื้อแบงค์ตามที่เห็นนะครับ จะไม่ค่อยเห็นเป็นลายป้องๆเลยนะ รุ่นก่อนนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่รุ่นใหม่มานี่ ถือว่าสวยงาม สวยงามเลย สามร้อยเก้าสิบ บาท บอกกันก่อนเลยไม่ต้องท้ายคลิปละ เดี๋ยวมาดู เนื้อแบงก์กัน มาดูเนื้อแบงก์กัน เดี๋ยวคุณไม้ถอด ถอดให้ดู ถอดจุกให้ดู อย่าถามนะครับว่าเสื้อมีขายไหมครับ ไม่มีนะครับ ตัวนี้สั่งของเยอะ ทางบริษัทแถมให้ เป็นคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ท่อน ไม่มีแบริ่งนะฮะ ราคาขนาดนี้ ถ้าจะซื้อใส่เปลี่ยนเองก็ได้นะฮะ นะ ปลายผ้าปลายตัวนี้ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด นะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าใครจะไปซื้อเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของทางลูกค้านะฮะ เนื้อแบงค์เป็นลักษณะนี้นะครับ นะ เอาชักเลยคุณไม้ สี่ท่อน ท่อนสองเป็นลาย ลายเขาเรียกว่าอะไร เกลียวนะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ แบงค์เกลียวนะฮะ อืม น้ำหนักเป็นไงคุณไม้
ก็เหมือนเดิมครับไม่หนักครับ
เวทอะไร
ก็ไว้ประมาณกึ่งกลาง ยู แอล L
อ่า คุณไม้บอกเวทประมาณกึ่งกลาง ยู แอล ขึ้น L นะฮะ อันนี้คุณไม้เช็ค balance คันนะฮะ balance คันนะฮะ ลมมันพัดคุณไม้
ก็ยังหมดเนี่ย
นี่นะครับ เวทประมาณนี้นะครับ อ่าลองสะบัดปลายฟ้าให้ดูหน่อย ยู แอล ขึ้น L ยู แอล ขึ้น L นะ เดี๋ยวมาดูกดคันดู เราไม่ต้องชั่งตะกั่วแล้วนะ อ่า มาดูนี่ ความโค้งของคันดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม้ อ่า แนวขนานนะ เอาคุณไม้ งัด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  งัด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  กดแล้วนะ กดแล้วนะ ดูความโค้งของคันครับ ท่อนหนึ่งนะ ท่อนหนึ่ง ขึ้นมาท่อนสอง มาท่อนสาม ท่อนสามนี่ยังออก action ได้ลงลงสวยนะ จนมาถึงท่อนสี่ ท่อนสี่นี่ เขาเรียกว่าอะไร power lift คันดีกว่านะ ตึงมือเลย ตรงนี้ถือว่าตึงมือเลยนะครับ ลงสวยลงสวย สามร้อยเก้าสิบอะไร สามร้อยเก้าสิบบาทอะไร action สวยขนาดนี้นะ weight ตกกุ้งนะ weight ตกกุ้งได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคนะเนี่ย ดูดิ อ่า ผมถอยกล้องให้ดู นะฮะ ประมาณนี้เลย อันนี้ตึงไหมคุณไม้ ตึงเลยนะ ผมจับนี่ผมยังรู้เลยเนี่ย จับตรงเนี้ย ตึงเลย ผมกดกดกดเนี่ยเนี่ย เหนียวนะ ใครว่าสามราคาถูก คันราคาถูกแล้วเปาะมันไม่ไม่ใช่นะ รุ่นนี้อีกะ Slimline ตัวนี้นี่แบบถือว่าดีงามเลยนะ ระยะเมตรแปด มีเมตรสองเมตรห้าเมตรแปดนะฮะ ราคาเดียวกันหมดเลย ตัวนี้สีแดง สีแดงเฉพาะท่อนโคนนะ ท่อนเขาเรียกว่าท่อนที่สี่ตัวนี้ท่อนที่สี่ท่อนแรกคือท่อนปลายนะฮะ หักท่อนไหนก็สอบถามเข้ามาได้ แต่ท่อนท่อนสามกับท่อนสี่ไม่มีนะ ไม่ต้องถามนะ
แต่แต่แต่เรื่องนี้ไม่ต้องถามครับ
อ๋อ รุ่นนี้ไม่ต้องถาม
ไม่มีอะไรครับ
ถ้าคุณจะเปลี่ยนท่อนปลายท่อนเดียวมันก็สองร้อย สองร้อยกว่าบาทแล้วนะ ถ้าจะมาท่อนสองอีก โอ้โห ซื้อใหม่ดีกว่า ผมแนะนำนะครับ
หาซื้อมา
อ่า หักซื้อใหม่ดีกว่า แต่ยังว่ามันไม่ได้หักง่ายๆนะคุณไม้
ไม่นะครับ
ไม่ได้หักง่ายๆเลย มันเหนียว
ไม่เอา
เหนียว อ้าว ขอดูคันสีเทา
สีเทาก็จะไม่นะครับ
อืม เหมือนกัน เดี๋ยวลูกค้าจะถามว่าเป็นยังไงครับ ขอถ่ายละเอียดละเอียดหน่อย เราละเอียดให้ดูเลยนะ เดี๋ยวนะคุณคุณไม้ เอาปลายมา เอาปลายมา
มา
สองนี่เมื่อไหร่เห็นไอตัวสตาร์ดิกข้างหลังนี่อยากได้มากเลยอะ ซี สามพัน แคสอินซีแบบเบาๆอะ แต่คุณไม้บอกจองไปแล้ว จะเอาเล่นปลาดุก อืม สวยสวย นี่ป้องข้อที่สามครับ ข้อที่สามเนื้อแบงค์เกลียว ท่อนที่สี่ครับ ท่อนที่สี่คือด้ามจับที่คุณไม้จับนะครับ อ่ามาจับดูสองสี เดี๋ยวถามว่าเวทเหมือนกันไหมนะฮะ นี่ตรงๆเลยตรงๆ งัดเลยจ้ะ โอ้โห คุณไม้ขึ้นเร็วมาก โอ้โห โอ้โห สวยสวยบอกเลย มันไม่ได้ลงเฉพาะแค่ท่อนหนึ่งท่อน ท่อนหนึ่งท่อนเดียวนะ อันนี้ท่อนสองท่อนสามมาตามนะครับ นี่ อ่ะกดลงตรงๆ คุณไม้ยกอย่างนี้ นี่ สวยสวย บอกเลยสวยมาก เอาเอียงกล้องหน่อย เอียงกล้องจะได้เห็นความโค้ง โค้งของคันนะฮะ โอเค เป็นไง จับละ
เหมือนกันครับ
อ่ะคุณโบ คุณโบอยากจับให้คุณโบจับ ให้คุณโบจับ
ไม่ลูกค้าเข้าไปแล้วนะ
อ่า เป็นไงคุณโบ สะบัดแรงเดี๋ยวปลายหักนะ นี่นี่ คุณไม้เพิ่งไปตีช่อนแถวลำพูนมา
อ่ะ ได้สี่ตัวเมื่อวานนะ
ใช้ เอ๊ะ อันนี้ของอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฟินฟ็อกปะเนี่ย เป็ดน้อยน่ะ
ใช่
อ่า ตัวนี้บอกเลยราคา ตัวนี้บอกเลยราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท คุณโบทำหน้างง และจะมีค่าส่งอยู่ที่ ค่าส่งเท่าไหร่คุณโบ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะฮะ ถ้าเอาสองคันน่ะ บวกเพิ่มอีกนิดนึง ขออีกห้าสิบ นะ
แล้วแล้วแต่พี่แดนนี่
อ่า เอาแล้วแต่ผมอีก งั้นก็ ไม่ส่งฟรีนะ <laughs> คิดครับ ตามจำนวนแล้วกันนะ ถ้าอยากรู้ ว่าราคาเท่าไหร่ค่าส่งเท่าไหร่ ถ้าสั่งเยอะเรามีราคาราคาส่งให้นะ อ่า กับคัน อีกะไอกะ คุณไม้บอกไอกะ Slimline ไอกะ Slimline นะฮะ มี เมตรสองเมตรห้าเมตรแปดราคาเดียวกันครับ สามร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจะส่ง อี เอ็ม เอส อีก แปดสิบ บาทครับ สนใจก็จะสั่งซื้อก็ดูใต้คำอธิบายข้างล่าง YouTube เดี๋ยวผมทิ้งไว้นะครับในการสั่งซื้อนะฮะ ผ่าน ไลน์ หรือว่าเพจร้านนะฮะ ราคานี้ราคาเดียว อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและ ตกกุ้งนะฮะ อ่ะ ให้มาดูอีกที สีครับ สีตามนี้นะ สีตามนี้ครับ เมตรสอง เมตรห้า เมตรแปด สีตามที่เห็นนะครับ แดงออกมะเหมี่ยว ตัวนี้ออก ออก เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าชมพูนะครับ ชมพู อมม่วง แล้วก็มาสีม่วง แล้วมาสีชมพูเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าแดง เขาก็เรียกว่าแดงเหมือนกันนะ แอบตัวนี้แดง ตัวนี้เทา หาละ ไปกันก่อนครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและตกกุ้งครับ
รุ่นรุ่นเก่า